การผลักดันจังหวัดสงขลาก้าวสู่เมืองมรดกโลกได้รับความร่วมมือร่วมใจของคนในพื้นที่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่จับมือกันผลักดันให้เมืองเก่าแห่งนี้ก้าวสู่ความเป็นเมืองมรดกโลกด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ครอบคลุมเมืองเก่าสงขลาทั้งในเขตเทศบาลนครสงขลาฝั่งหัวเขาแดงและพื้นที่อื่นที่มีความเกี่ยวข้องทั้งยังมีเอกลักษณ์โดดเด่นในแง่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโดยเฉพาะการอาศัยอยู่ร่วมกันของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีนที่สะท้อนออกมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรมโบราณอาหารการกินซึ่งเป็นเสน่ห์ที่สำคัญของเมืองเก่าสงขลานายชนินทร์ สาครินทร์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสงขลาและรองนายกภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมหนึ่งในคณะทำงานในการขับเคลื่อนสงขลาสู่เมืองมรดกโลกมาบอกเล่าถึงความสำคัญว่าเหตุใดจังหวัดสงขลาถึงควรค่าแก่การเป็นมรดกโลก
สงขลาของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีลักษณะพิเศษจากเมืองอื่นนะครับนับจากการที่เรามีทำเลที่ตั้งนะครับ ที่ติดกับทั้งทะเลสาบสงขลาทั้งทะเลใหญ่ นะเราก็เป็นจุด ที่เรียกว่าเป็นเมืองท่าสำคัญมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ นี้สิ่งที่ ทำให้สงขลาเนี่ยมีความพิเศษกว่าที่อื่นเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นเมืองที่ คนจากหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ยครับมาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดสงขลา ทั้งพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมทั้งไทยจีนเนี่ยก็มาร่วมกันสร้างความเจริญนะครับให้กับจังหวัดสงขลา คือเป็นความสวยงามของหลากหลายวัฒนธรรมในเมืองสงขลา ทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีนเนี่ยทุกท่านเป็นบรรพชนของจังหวัดสงขลาของชาวสงขลาในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็พวกเราชาวสงขลาเนี่ย ก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้
จากการบอกเล่าเห็นได้ว่าจังหวัดสงขลาเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจภาพความรุ่งเรืองในอดีตส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันและยังอยู่ร่วมสมัยได้ด้วยหัวใจในการอนุรักษ์ของคนสงขลารวมถึงคนรุ่นใหม่ที่ช่วยกันพัฒนาและต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาไปสู่การเป็นเมืองมรดกโลก